ครับ วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งเป็นชาดกที่มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นอย่างยิ่ง มีข้อคิดเตือนใจที่ดีที่ปรากฏในชาดกนี้นะครับ ชาดกนี้มีชื่อว่าจุลนันทิยชาดก จุลนันทิยะเป็นชื่อเฉพาะนะครับ เป็นชื่อเฉพาะของ น้องชายพระโพธิสัตว์ ชาดกก็คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต จุลนันทิยชาดกจะมีเนื้อหาสาระอย่างไร จะเป็นประโยชน์อย่างไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในครั้งนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ทรงปรารภพระเทวทัต วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงพฤติกรรมของพระเทวทัตว่า พระเทวทัตเป็นผู้ที่ดุร้ายหยาบคายโผงผาง มุ่งปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการกลิ้งศิลาบ้าง ด้วยการปล่อยช้างนาราคีรีบ้าง พระเทวทัตเป็นผู้ที่ปราศจากความเมตตา พระเทวทัตเป็นผู้ที่ปราศจากความเห็นอกเห็นใจในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมา ได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า กำลังสนทนาการด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า กำลังสนทนากันถึงพฤติกรรมของพระเทวทัต ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ดุร้ายหยาบคาย ปราศจากความเมตตา เพราะพระเทวทัตเป็นผู้ที่มุ่งปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ ไม่มีความเห็นอกเห็นใจในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้สดับคำของพระภิกษุทั้งหลายแล้ว พระองค์ก็ตรัสว่า มิใช่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นที่พระเทวทัตเป็นผู้ที่ดุร้ายหยาบคายโผงผาง ปราศจากความเมตตา แม้ในอดีตพระเทวทัตก็เคยเป็นผู้ที่มี พฤติกรรมอย่างนี้มาแล้ว พระองค์จึงทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงก็คือทรงยกจุลนันทิยชาดกนี้ขึ้นแสดง เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ เกิดเป็นลิง มีชื่อว่านันทิยะ มีน้องชายชื่อจุลนันทิยะ และมีบริวาร 84,000 ตัว อาศัยอยู่ที่ป่าหิมพานต์ และพระโพธิสัตว์ก็มีมารดาที่ตาบอดด้วย พระโพธิสัตว์ให้มารดาพักอยู่ที่พุ่มไม้แห่งหนึ่ง ส่วนตัวเองก็ออกไปหาผลไม้ ได้ฝากผลไม้ที่มีรสอร่อยมากับลิงที่เป็นบริวาร เพื่อมามอบให้กับมารดา เพราะพระโพธิสัตว์มีกิจหน้าที่ในการที่จะปกครองฝูงลิงด้วย แต่ลิงที่เป็นบริวาร บริโภคผลไม้นั้นเสียเอง ไม่ถึงมารดาของพระโพธิสัตว์ เป็นเหตุให้มารดาของพระโพธิสัตว์เมื่อไม่ได้รับผลไม้ก็ซูบผอมลง จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก พระโพธิสัตว์ได้พบมารดาของตน อยู่ในสภาพที่ผอม ก็ได้ถามมารดาว่า ลูกได้ฝาก ผลไม้ที่มีรสอร่อย มาให้แม่ แม่ ไม่ได้รับหรืออย่างไร มารดาของพระโพธิสัตว์ก็ตอบว่า แม่ไม่เคยได้รับผลไม้จากลิงที่เป็นบริวารของลูกเลย เมื่อได้ฟังเช่นนี้เป็นเหตุให้พระโพธิสัตว์คิดว่า ถ้าหากว่าเรา ยังปกครองฝูงลิงอยู่เช่นนี้ มารดาของเราต้องอดตายเป็นแน่ เอาล่ะ เราจะไม่ปกครองฝูงลิง เราจะดูแล มารดาของเราอย่างดีที่สุด เมื่อคิดได้เช่นนี้ก็ เรียก น้องชายมา ก็คือเรียก จุลนันทิยะมา เพื่อที่จะให้ น้องชายปกครองฝูงลิง ส่วนตัวเองก็จะ มาดูแลมารดาที่ตาบอดอย่างเต็มที่ แต่ น้องชายก็มีความประสงค์เหมือนกับพี่ชายก็คือ ไม่อยากที่จะปกครองฝูงลิงแต่อยากจะช่วยพี่ชายในการ ปรนนิบัติดูแลมารดาที่ตาบอด เมื่อทั้งคู่ มีความเห็นเช่นนี้ก็ได้พามารดาออกจาก ฝูงลิง ออกจากป่ามาอยู่ที่ชายป่าโดยอาศัยอยู่ที่ ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ทั้งคู่ก็ช่วยกันปรนนิบัติดูแลมารดาที่ตาบอดอย่างเต็มกำลัง กล่าวถึงมานพชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง ได้ไปศึกษาศิลปวิทยากับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตักกศิลา เมื่อศึกษาศิลปวิทยาจบก็จะลาอาจารย์กลับมายังบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งในวันนั้น อาจารย์ ก็จะให้ข้อคิดเตือนใจกับลูกศิษย์ เพราะ อาจารย์รู้ว่าลูกศิษย์คนนี้เป็นผู้ที่มีความประพฤติที่หยาบคายดุร้าย โผงผาง ถ้าหากว่ายังมีพฤติกรรมเช่นนี้ก็จะประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นแน่ ก็เลยได้ฝากข้อคิดเตือนใจให้กับลูกศิษย์ ก่อนที่จะจากกันว่า เจ้าอย่าได้ทำบาปกรรมนะ เพราะบาปกรรมที่เจ้ากระทำก็จะให้ผล เป็นเหตุให้เจ้าเดือดร้อนในภายหลัง เจ้าอย่าได้ทำบาปกรรมนะ นี่คือคำที่เป็นประโยชน์ที่อาจารย์ ได้ฝากไว้กับลูกศิษย์ แล้วก็ส่งลูกศิษย์กลับ ไปยังบ้านเกิดของตัวเอง มานพคนนี้ หลังจากที่กลับมาแล้วก็ มีครอบครัว แต่ก็ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพอย่างอื่นได้ ก็เลยยึดอาชีพเป็นนายพราน ซึ่งเป็นอาชีพที่เศร้าหมอง เป็นอาชีพที่ไม่ควรประกอบ เพราะว่าเป็นอาชีพที่เบียดเบียนสัตว์อื่น นายพรานก็เข้าป่าล่าสัตว์ นำสัตว์ที่ได้มา ไปขายดำรงชีพ วันหนึ่ง เข้าไปในป่าล่าสัตว์ แต่วันนั้น ไม่ได้สัตว์แม้แต่ตัวเดียวเลย เดินออกมาตัวเปล่า ไม่ได้สัตว์แม้แต่ตัวเดียว เดินมาถึง ต้นไทรใหญ่ ก็เกิดความคิดว่าที่ต้นไม้ต้นนี้ จะต้องมีสัตว์อาศัยอยู่เป็นแน่ ซึ่งในขณะนั้น พระโพธิสัตว์และน้องชายกำลังป้อนผลไม้ให้กับมารดา พระโพธิสัตว์เห็นนายพราน ก็เลยเกิดความคิดว่า ถ้าหากว่า นายพรานเห็นมารดาของเราซึ่งตาบอด ก็คงจะไม่ทำอะไร ก็คงจะ มีความสงสารมีความเมตตา จะไม่ทำอะไรกับ มารดาของเราเป็นแน่ ก็เลย หลบอยู่ที่กิ่งไม้ นายพราน ไม่ได้คิดเหมือนอย่างพระโพธิสัตว์เลย นายพรานซึ่งเป็นผู้ที่จิตใจโหดร้ายโหดเหี้ยม คิดว่า เราจะกลับตัวเปล่าได้อย่างไร จะต้องฆ่าลิงตัวนี้ เพื่อที่จะนำไปฝากลูกฝากภรรยา ว่าแล้วก็ เตรียมที่จะยิง มารดาของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์รู้ว่านายพรานจะ ฆ่ามารดาของตน ก็จะสละชีวิต เพื่อปกป้อง มารดาของตน บอกกับน้องชายว่าถ้าพี่ตายไปแล้ว ขอให้น้องดูแล แม่อย่างดีที่สุด ว่าแล้วก็เอาตัวขวาง ไม่ให้ ลูกศรไปถูก มารดาของตน แม้ว่าจะ ขอร้องเพียงใดก็ตามนายพรานก็ ไร้ความปราณี ยิงไปที่ พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ ตายเป็นตัวแรก นายพรานยังไม่พอแค่นั้น ยังคิดอยู่ว่าจะต้องฆ่านางลิงนี้ให้ได้ ก็ เตรียมที่จะยิงมารดาของพระโพธิสัตว์อีก จุลนันทิยะซึ่งเป็นน้องชายของพระโพธิสัตว์ก็คิดว่า เราจะสละชีวิตให้กับมารดาของเรา มารดาของเราแม้จะมีชีวิตอยู่วันหนึ่งก็ชื่อว่ามีชีวิตอยู่ เราจะสละชีวิตให้กับ มารดาของเราก็ เอาตัวมาขวางไว้ พร้อมกับขอร้องนายพรานว่า อย่าฆ่ามารดาของเราเลยถ้าจะฆ่าก็ขอให้ฆ่าเรา อย่าฆ่ามารดาของเรา แต่ถึงอย่างนั้นนายพรานก็ยิง เป็นครั้งที่สอง ฆ่า น้องชายพระโพธิสัตว์ ตายไปแล้วสองตัว นายพรานยังไม่พอ ยังฆ่า มารดาของ พระโพธิสัตว์ด้วย เป็นสามชีวิตที่นายพรานฆ่าในครั้งนี้ เมื่อ ฆ่าเสร็จก็หาบเอา ลิงทั้งสามเนี่ยเพื่อที่จะกลับบ้าน นำไปฝากลูกฝากภรรยาของตน ซึ่งในวันนั้น ฟ้าได้ผ่าลงที่ บ้านของนายพรานคนนี้ เพลิงลุกไหม้เป็นเหตุให้ ภรรยาและลูกอีกสองคน สิ้นชีวิต ซึ่งแน่นอนสัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตน ภรรยาของนายพรานและลูกทั้งสองก็ต้องมีกรรมที่ได้กระทำมาแล้วจึงทำให้ได้รับผลเช่นนี้ ไม่ใช่ว่า นายพรานกระทำอกุศลกรรมแล้วจะเป็นเหตุให้ไปเกิดผลกับ ภรรยาและลูก เป็นไปไม่ได้ สัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตน กรรมของบุคคลหนึ่งจะไปให้ผลกับอีกบุคคลหนึ่งเป็นไปไม่ได้นี่คือความเป็นจริง ขณะที่ นายพรานหาบลิง3ตัวเพื่อที่จะกลับบ้าน มีบุรุษคนหนึ่งสวนทางมาก็ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าบ้านของท่าน ฟ้าผ่าไฟไหม้ ภรรยาและลูกของเจ้า สิ้นชีวิตหมด พอได้ฟังแล้วความเศร้าโศกเกิดขึ้นในทันทีเลย นายพรานคนนี้ก็ทิ้งหาบลิง แล้วก็วิ่งไปที่บ้านขณะที่กำลังไฟไหม้ คร่ำครวญ ถึง ภรรยาและลูก เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ขณะนั้นเองคือที่กำลังถูกไฟไหม้อยู่ด้านบน ก็หล่นลงมา กระทบศีรษะของนายพรานคนนี้แตก เดือดร้อนซ้ำไปอีก แต่ยังไม่พอ แผ่นดินไม่สามารถที่จะรองรับ บุคคลผู้มีจิตใจโหดร้ายเช่นนี้ได้ ก็แยกออกเป็น ช่อง ค่อยๆสูบ นายพรานคนนี้ ขณะที่กำลังถูกแผ่นดินสูบนั้น นายพรานก็ ระลึกถึงคำพูดของอาจารย์ อาจารย์เคยบอกเราว่า เจ้าอย่าได้ทำบาปกรรมนะ เพราะบาปกรรมที่เจ้ากระทำจะเป็นเหตุให้เจ้าเดือดร้อน เจ้าอย่าได้ทำบาปกรรมนะ นี่คือคำของอาจารย์ของเรา บุคคลทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น บุคคลทำกรรมดี ย่อมได้รับผลดี บุคคลทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น แต่ก็สำนึกเมื่อสายไปซะแล้ว แผ่นดินก็สูบ นายพรานคนนี้ ตายไปก็ไปเกิดในอเวจีมหานรก ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย เป็นเพราะกรรมของตัวเองเท่านั้น เป็นเพราะการกระทำที่ไม่ดีของตนเองเท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสรุปชาดกนี้ว่า นายพรานในครั้งนั้นก็คือ พระเทวทัต อาจารย์ที่คอยพร่ำสอนลูกศิษย์ คอยให้ข้อคิดเตือนใจกับลูกศิษย์ ก็คือ ท่านพระสารีบุตร จุลนันทิยะซึ่งเป็นน้องชายของพระโพธิสัตว์ก็คือท่านพระอานนท์ มารดาที่ตาบอดก็คือ พระนางมหาประชาบดีโคตมี ส่วนนันทิยะ ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเกิดแล้วดับแล้ว เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาอย่างไร ถ้าเป็นความประพฤติที่ดีงาม อย่างเช่นความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ความเป็นผู้ที่ ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เกื้อกูลแก่ผู้อื่น ให้ข้อคิดเตือนใจที่ดีแก่ผู้อื่น เป็นความประพฤติที่ดีงาม ควรน้อมประพฤติตาม แต่ความประพฤติใดก็ตามที่เป็นการกระทำที่ผิด เป็นการกระทำที่เป็นโทษ ไม่ควรที่จะมีความประพฤติเช่นนั้น เพราะความชั่วทั้งหลาย ให้ผลที่เป็นทุกข์โดยส่วนเดียว ข้อที่น่าคิดพิจารณาก็คือ เพราะเหตุใด จึงได้ ประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่น เพราะกำลังของอกุศล กำลังของความชั่วเกิดขึ้นเป็นไป เพราะ ไม่ได้คิดถึงบุคคลอื่น ไม่ได้คิดถึงบุคคลอื่นว่า เขาจะเดือดร้อนเพียงใดเขาจะเจ็บปวดเขาจะทุกข์ทรมานเพียงใดไม่คิดถึงเลย เมื่อไม่คิดถึงเช่นนี้จึงกระทำสิ่งที่เป็นโทษแก่บุคคลอื่น ซึ่งในขณะที่ ทำสิ่งที่เป็นโทษกับบุคคลอื่นนั้น เป็นการทำร้ายตนเอง เพราะว่าสิ่งที่กระทำนั้น จะให้ผลเป็นผลที่เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนกับตนเอง โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย เพราะฉะนั้น การที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งนั้นเลย เพื่อที่จะได้ คิดพิจารณาไตร่ตรองในความเป็นจริง พระธรรมที่ได้ยินได้ฟังก็จะคอยกล่อมเกลาจิตใจ ของผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษา ให้น้อมไปในทางที่ถูกต้องดีงาม กระทำแต่สิ่งที่ดีงามเป็นประโยชน์ และเว้นในสิ่งที่เป็นโทษ คือความชั่วทั้งหลาย เมื่อ แต่ละคน ได้รับประโยชน์จากพระธรรม ความสงบสุข ก็จะเกิดขึ้น ในสังคมนั้นๆเพราะแต่ละคนเป็นคนดีเป็นผู้ที่มีคุณธรรม กระทำแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงาม ไม่กระทำสิ่งที่ผิดไม่กระทำสิ่งที่เป็นโทษ พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นไปเพื่อความสงบสุข ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ถ้าแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเป็นอย่างนี้เมื่อรวมกันมากขึ้น เป็นสังคม เป็น ประเทศชาติ ก็จะมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นเพราะ มีแต่คนดีมีแต่ผู้ที่มีคุณธรรม คุณความดี ประการต่างๆจะเจริญขึ้น ก็ต้องได้อาศัยรากฐานที่สำคัญก็คือ การได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพราะเป็นไปไม่ได้แน่ ที่บุคคลที่เข้าใจในพระธรรมแล้วจะเป็นผู้ที่กระทำชั่ว ดังนั้น การมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ได้ยากแสนยาก ก็ควรที่จะเป็นผู้ที่มีชีวิตที่เป็นประโยชน์ ด้วยการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำดี และ ศึกษาพระธรรมสะสมความเข้าใจยิ่งขึ้นต่อไป ไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพื่อกระทำอกุศลกรรม นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกที่มีชื่อว่าจุลนันทิยชาดกครับ